ใจ น้อมให้ หลวงปู่เอ่ยขอหลวงพ่อถือของเอายามเทกองเทของลงกลางรวมทั้งหมดไว้ จนในยามว่างข้าวของต่างๆทุกอย่างของตน หนังสือสุทธิ ที่มีหลักฐานใบธนาคารไม่อ่านสืบค้นท่านเอ่ยวาจา นานาเสียจนรู้จิตใจคนเหตุผลทุกคราท่านได้บอกว่า ไม่หาฝาก